มรณานุสติกรรมฐานที่ถูกต้องและหลากหลาย ไม่ได้คิดเพียงแค่ว่าจะดูแต่ศพ จะดูซากคนตายดูซากสัตว์ตายที่จริงไม่ใช่ ในระหว่างวัน ตลอดเวลา วิธีการที่เราจะพิจารณามรณานุสติกรรมฐานได้ตลอดเวลา มีอยู่ เราพิจารณาจากอะไรเราไม่ต้องคิดก็ได้ แต่เราสัมผัสอะไรเช่น เรานั่ง มอง iPad ของเรา iPad เนี้ย มันจะอยู่กับเราไปตลอดไหม วันหนึ่งมันก็เสื่อม วันหนึ่งอย่างน้อยแบตต้องเสื่อมก่อน หรือจอแตกก่อน อย่างนี้ก็คือลักษณะ แนวทางในการพิจารณา ความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ยังมีอะไรอีกเราหยิบกล้วยมาหนึ่งผล เราพิจารณาเป็นมรณานุสติได้ว่าสิ่งเนี้ยกล้วยเนี้ย วันหนึ่ง มันก็ต้อง สิ้นสลายไปไม่จากการรับประทานเข้าไปมันแปลสภาพไปหรือ ทิ้งไว้เฉยๆมันก็เหี่ยวมันก็เน่า และที่สุดมันก็สลายกลายเป็น ธาตุดิน มันอาจจะแตกไปหลายๆธาตุ แตกเป็นธาตุน้ำก็ได้ธาตุดินก็ได้ ถ้าเราเข้าใจการพิจารณามรณานุสติกรรมฐาน เราสามารถที่จะเข้าใจทุกอย่างที่เราได้ไปรับรู้สัมผัสมองเห็น เป็นต้น ดังนั้นมันจะอาจจะแบ่งเป็นรูปธรรมและนามธรรม ถ้าเป็นรูปธรรมก็ ที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อครู่ เป็นอาหารก็ดีเป็นบ้านก็ดีเป็น ธนบัตรก็ดีเป็นเหรียญก็ดี สิ่งต่างๆทั้งหมดที่จับต้องได้ ล้วนมีสภาพที่ไม่เที่ยงและวันหนึ่ง สิ่งเหล่านั้นก็ตายจากไป ก็คือการเสื่อมสภาพไปแม้แต่ทองคำ ซึ่งเป็นแร่ที่ไม่เปลี่ยนไม่แปรสภาพ แต่วันหนึ่งทองคำนั้นอาจจะถูกขโมยไปอาจจะถูกขายไปอาจจะถูกนำไปเป็นส่วนผสมเครื่องประดับอื่นๆเพื่อเจือจางทองคำเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันไม่คงที่ ถ้าวันหนึ่งโลกสลายไปทองคำนั้นก็ไม่อยู่ ฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของรูปธรรมแต่ถ้าเกิดเป็นนามธรรมอะไรนามธรรมคือชื่อเสียง เราเป็นดาว TikTok เราเป็นคนที่ เป็นข้าราชการที่มียศ มี ยศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งผู้คนกราบไหว้ในวันนี้ถ้าเราพิจารณามรณานุสติกรรมฐานก็คือ ให้เรารู้สึกตัวว่า ชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆมันก็ไม่เที่ยง มันเสื่อมไปเป็นธรรมดา ถ้าเราเข้าใจมรณานุสติกรรมฐาน และเรามองทุกสิ่งที่เราสัมผัสได้ ไม่ว่าเราจะตาเห็น นะครับการได้กลิ่นการลิ้มรสการได้ยิน สิ่งต่างๆที่เรา สามารถเราสัมผัสได้ตลอด และเราพิจารณาทุกสิ่งว่ามันเสื่อมไปเป็นธรรมดาของมัน มันก็คือคำเปรียบเปรยว่า เรามองความตายนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราพ้นจากการที่เรา พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่าง ว่ามันเป็นมรณานุสติกรรมฐาน ด้วยมรณานุสติกรรมฐานนี้ นั่นหมายถึงเราไม่ประมาทและเรามองเห็นความตายอยู่ ตลอดทุกขณะจิตผลจากการมองเห็นความตายอยู่ตลอดทุกขณะจิตจะส่งผลให้เราปลง และยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะดีหรือเลวเราจะไม่ยึดมันโดยอัศจรรย์ เพราะว่าจิตถูกฝึก ให้เข้าใจหลักการและเหตุผลของธรรมชาติที่มันเป็นไปของมันอย่างนั้นเอง ขอให้ท่านสมาชิกกลุ่มธรรมะโลกทิพย์ พิจารณาทุกอย่าง แล้วก็ยิ้มกับมันแล้วมองมันว่า มัน ก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ เราต่างหากที่จะต้องพัฒนาตัวเราไปต่อ